เปิดโพสต์แรก มีน อดีตแฟนต่อธนภพ หลังปิดฉากรัก สิบสาม ปี เปิดโพสต์แรก หลังจบรัก สิบสาม ปี หลังพระเอกนิสัยดีต่อธนภพออกมาเปิดใจยอมรับทั้งน้ำตาว่าเลิกแฟนสาวนอกวงการ มีน ชุติยาแล้ว หลังคบหากันมานานกว่า สิบสาม ปี เพราะก่อนหน้านี้ช่วงปลายปีได้มีชาวเน็ตตั้งกระทู้ถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ที่ดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่ และในอินสตาแกรมก็ไม่ค่อยมีภาพคู่ แถมฝ่ายหญิงก็ลบรูปคู่ออกอีกด้วย ซึ่งต่อเองก็ยอมรับว่าได้เลิกกันแล้วจริงๆ เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ถอยความสัมพันธ์ออกมา ไม่ได้มีปัญหากัน แต่มันมาจากการที่เติบโตขึ้นกันทั้งคู่ และไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหน เลยตัดสินใจถอยกันออกมา จบกันด้วยดี และยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม ล่าสุดหลังต่อออกมายอมรับว่าปิดฉากความสัมพันธ์ฉันแฟนเหลือแค่ความเป็นเพื่อน ฝั่งของสาวมีนเองก็ได้เคลื่อนไหวโดยโพสต์ภาพผ่าน ไอ จี Story เป็นรูปขณะอยู่ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นภาพในบรรยากาศสบายๆ ขณะเดินเล่นในสวนสาธารณะ อุณหภูมิหนาว สองถึงสี่ องศา